ตื่นแล้วสิ่งที่ทำอันดับแรกก็คือดื่มน้ำเพิ่มความสดชื่น แล้วก็ Cafe of the Day ของวันนี้ขอกิน Watermelon นะคะ กาแฟกลิ่น Watermelon ผ่านเครื่องดริปกาแฟซิมพัทของเรา ราคาถูกมาก แล้วก็ช่วยให้ชีวิตฉันง่ายขึ้นมาก ปกติฉันจะนั่งดริปกินบรรยากาศใช่ไหม แต่ว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่ามันจะหยดผ่านถ้วยกรอง อันนี้ก็คือเขามีหัวฉีด ฉีดน้ำ รสชาติเหมือนกาแฟที่ฉันดริปเลย นี่นะคะ รูปร่างของมันเล็กกระทัดรัด วางตรงไหนก็ได้ง่ายมากเนี่ย ฉันก็กดปุ่มเปิดแล้วก็รอประมาณ 2-3 นาที นี่ระหว่างรอฉันก็มาจัดชีสบอร์ด ก็คือมีครัวซอง มีกล้วย แล้วก็กล้วย เสร็จแล้วปุ๊บฉันขอกินเป็นเย็นๆแล้วกัน ก็เลยเบรกด้วยน้ำแข็งก่อน แล้วค่อยเอามาใส่แก้วอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแก้วแตก ชีสบอร์ดแบกแบกแบก อร่อยอยู่นะ Watermelon.